เดี๋ยวนะ Techcast ลงคลิปใหม่ กดไลค์ก่อนเลย บ้านอ่ะเขาลงเกมด้วย บ้านอ่ะฉันคงต้องไปเล่นแล้วล่ะ เกมสลามพิชิตผู้กล้า เกมยังไงวะเนี่ย กดสตาร์ทเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ อับตุ๊ดอ่ะ เดี๋ยวนะมัน spawn ถี่เกินนะเฮ้ย เพลง นี้ดีเหลือเกิน เพลงสุดจัดมากเลย เขาบอกว่าเก็บน้ำยาแล้วมันจะแปลงได้ไหม มาดิมา เดี๋ยวมันเยอะจัง โอ้โห โอ้โห โคตรเยอะ เดี๋ยว กากวะ ยังจะต่อยอีกเหรอ เอาไปเถอะ เดี๋ยวสิ ต้องเอาน้ำยาก่อนใช่ไหมแล้วก็แปลงร่าง แล้วเอาน้ำยาต่อแต่เดี๋ยว เมื่อกี้เอาน้ำยาแล้วทำไม เอาน้ำยาแล้วมันอันนี้ล่ะ ทำไมน้ำยาแล้วมัน ไม่แปลงต่อให้อะนี่กดคลิกกันนะ แล้วทำไมมันมายิงกันอย่างเงี้ย <laughs> อะไรกันเนี่ย ตายไปเถอะ เจอบั๊กแล้วเจอบั๊กแอะ ต้องรีบอะต้องรีบอะต้องรีบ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 เลย ไม่เอาน้ำยาเอาออฟตุนนี่แหละดีแล้ว ไอ้ยิงว่าวอีก คืนไม่ได้ จะตีหรอ หยุดหยุดคุณมีโลธนู แล้วทำไมตัวอย่างเงี้ยทำไมตัวสีอย่างเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยวอย่าลุม อย่าไปยุ่ง อะ ฮะ เมื่อกี้ผ่านไปไม่ได้ติดอะไรวะ ติดอะไรอ่ะ เดินต่อไม่ได้ มานี่ เนี่ยบัก อย่าบ้า แค่ฉันมีบาเรียล่องหนพวกแกก็ทำอะไรฉันไม่ได้แล้วสินะ <laughs> ในขณะเดียวกันฉันก็ออกไปไม่ได้เหมือนกัน เอากดผิดทีนี้จบแค่นี้ละเจอกันบาย เดี๋ยวนะฉันมีอัพตุดแล้วอบตุด
เมื่อเธอเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่า
แล้วอบตุดมันไปไหนอะ เร็ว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  อย่าตามมานะเว้ย ชนะเกมง่ายๆก็ไม่ได้แปลว่าเก่งหรอกนะ นี่กูยังโดนด่าอยู่เนี่ย อะไรวะเนี่ย คลิปนี้จบแค่นี้ละเจอกันบาย